เอานะดังนะาบ้าแล้วตาย

โอ้อี๋แต่ก็ตันทิ้งไปอันหลอดว่าไง่ันหลอดอู้เอาล่ะเอาล่ะเ,เพื่อน กระโดดยิงเป็นพ่อมุ anyway> ้มเฮ้อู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 ้้ตายเออเออแดดดีเลย Are hidden down below? And does the come You're out. Oh. You stay or go, you insecure? Oh. Just for

ạ